สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้ช็อตเด็ดจากศึกฟุตบอลถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยของ2ทีมที่เจ๋งที่สุดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์ไทยลีกปีนี้กับเมืองทองยูไนเต็ดรองแชมป์ คู่นี้เจอกันที่ไรมันทุกครั้งที่สำคัญที่สุดก็คือบุรีรัมย์ไม่เคยแพ้เมืองทองสถิตินี้จะยังคงดำรงต่อไปหรือไม่ จัดไป แมตช์แห่งปีครับ FA ครับรอบชิงนะฮะเมืองทองรองแชมป์ครับอยู่ในชุดแดงส่วนแชมป์ไทยลีกบุรีรัมย์อยู่ในชุดขาวก่อนจบครึ่งแรก2นาทีบุรีรัมย์มาได้ลูกที่จุดโทษนะครับ และเป็นทางด้านของกองหลังทีมชาติเวเนซุเอลาอันเดรสตูเนส1-0ครับผมไม่เคยเห็นเขายิงพลาดเลยนะฮะความฝันในการคว้า5แชมป์ในฤดูกาลเดียวอยู่ไม่ไกลครับกองเชียร์มากันเป็นหมื่นนะครับเปิดครึ่งหลังมาเพียงแค่6นาทีดาวซัลโวเบอร์1ไทยลีกเดียวโก้ครอสก่อนเป็นโกซุนกีกองหลังโคเรียนเช็ดเข้าไป2-0ครับ แต่ช็อตเด็ดของแมตช์นี้ดูให้ดีจักรพันธ์แก้วพรหมกองกลางเด็กเก่าเมืองทองกวินบินคว้าแต่ลมครับ 3-0 นาทีที่71นะฮะ แต่ก่อนจบเกม9นาทีเมืองทองสู้และเป็นมาริโอยูรอฟสกี้มิดฟิลด์มาซิโดเนียครับไล่มา1-3จบเกมบุรีรัมย์ชนะ 3-1 ครับคว้าหมดครับแชมป์ถ้วยกอลีกครับไทยลีกอาเซียนและ FA ครับเป็นทีมแรกในเอเชียที่คว้า5แชมป์ในปีเดียวและเจอกับเมืองทองมา19นัดนะครับบุรีรัมย์ชนะ10เสมอ9ยังคงไม่เคยแพ้เมืองทองต่อไป